สบายดีสบายดีพี่น้องทางฝั่งลราฝั่งไทยและต่างประเทศเมือวันนี้เฮาสองคนกับสิภากันมาตอบคอมเมนต์เอฟซีเนาะพี่น้องที่เพิ่นคอมเมนต์มาในคลิปอันล่าสุดที่ว่าเฮาวันไปไทยมุกดาหารเมื่อกี้นี้เนาะเพิ่นว่าวันเดี๋ยวนี้นหันเฮาหนะกินรู้อยู่แพงเนาะคือแบบสุขสบายห,นะหันนะาเฮากับแบบในการไปถ่ายคลิปฝั่งไทยเลยกะ ไปถ่ายคลิปน้าหล้วก็ต่างไปเที่ยวน้าพี่น้องแบบว่างบประมาณกับคนละสองสามพันเนาะนุ่งน้อยกับสามพันน้องตักเกี่ยวกับสามพันแบบประมาณนี้นะพี่น้องเวลาไปกินอย่างกับแบบซื้อแช่กันแล้วก็จ่มเงินไว้ซื้อของฝากมาบ้านเ่ากลับบ้าน่นะเนาะประมาณนี้ถ่ายแต่น้ำให้น้ำหน้าลายกับพี่น้องทีเพูนกัว่าเบื่อเนาะแบบมันซ้ำกันกับสาวซุกเขากับจำเป็นเนาะได้ออกไปถ่ายถ่ายอยู่ประเทศไทย แะ้วก็ทายอยู่หลายมองเนาะเขาก็ขึ้นแท็กซี่ไปแต่ว่าเขาก็คำนวณอยู่ได้แบบเขาสิซื้อชี้จ่ายอย่างเขาก็คำนวณว่าออันนี้มันเกินเงินเทาบ่กเขาก็คำนวณพอเขามาเห็นคอมเมนต์เขาก็รู้สึกบ่ค่อยดีแล้วพี่น้องรายการอยากมาเว้าเรื่งเวอาว่ะตัวเกียวเป็นยังคือแต่งหน้าหลายแท้ทิ่มคาแรคเตอร์สาวบ้านไปแล้วบ่อว่ะเนาะ แต่กี้เนาะพี่น้องตามที่นุ่งน้อยเห็นเอ้ยทั้งสองคนเนาะเฮาอยู่นํากันมาแต่โดนแต่กี้ตอนที่เฮาบ่มีเงินนะบ่มีรายได้บ่มีแนวเฮ็ดแนวหาเพื่อนก็ใช้อันแป้งเด็กนี่แหละพี่น้องแป้งเด็กอันปองน,น้อยนะทาแลกาลิปสติกอ, 10, อ,อันละสิบพันเนาะอันละสิบบาทสามสิบบาทนี่แหละน่นใช้พอมือหนึ่งเฮาได้มาเ็ youtube อะไรก็มีอันพี่น้องเอ็ซเพิ่นส่งมาให้แน่เพิ่นกะอยากใช้อยากใช้อพอให้มีกว่าการเปลี่ยนแปลงขึ้นเนาะเพิ่นกะมาคอมเมนต์อีกว่าคลิปล้าสุดที่เฮาลงไปเนาะว่าเฮาน่ะเป็นขอทานเฮากะบ่ฮู้ว่ที่ตอบโต้ังไ๋พี่น้องมีแต่ว่าตอนเฮ็ด y t u t u ไม่ไหมเนาะเห็ดกับครอบครัวเฮากะ เฮาก็ใส่แต่เครืงเกเก้าซ้ำไปซ้ำมาและกะห่างไกลเขากับผอมโซมเพราะว่าตอนนั้นเป็นส่วงที่หลังทำนาเนาะบันนี้เอฟซีเพิ่นละสงสารบันนี้พี่น้องเพื่นกะฝากเป็นเสื้อผ้าบ่มาให้เนาะเป็นของอยู่ของกินเน่เพราะว่าเพิ่นเห็นแบบเพิ่นกะถามเนาเพื่นกะส่งมาถามว่าโอ้วันนี้ทานข้าวกับอะไรนะเฮากับแบบตอบไปตามก้มจริงบางมือกะต้มมาม่าแล้วก็กินกับอัน มักพิกนะพี่น้องกัดกระปีประมาณนี้ไข่กะบบมี่เนาะตอนนั้นเนาะเมนต้มมาม่าอย่างเดียวแบบหลังหลังจากที่ขึ้นมาแต่ทํหน้าฮะนะคือตอนที่ยงขึ้นมากะบบมี่ยังแบบเห่ากะต่างผ้ากันเมื่อยหน้าเนาะขึ้นมาแล้วก็กินพายกินมาแล้วก็แล้วก็คือต้มมี่ต้มมี่ใส่ผักบงผักบงกะเก็บเอาอยู่หนองที่ว่าเฮาดูดปลาเลยพี่น้องแล้วก็เมยเพื่อนกะปลูกต้นมกเพ็ดไว้เพื่อนก็ถามเข้ามาเนาะวะ เป็นอย่างเขาคือบ่อมาอยู่เฮือนไหมทงนาที่เขาเคยอยู่คือแม่เพิ่นกะว้าเอ้ยเพิ่นกะว้าวะ่ะอยากให้อันแม่กับน้องนะเข้าไปอยู่ทางเฮือนของพีสาวเพราะว่าสีได้อยู่เฮือนที่เน่นหนาะปลอดภัยเพราะว่าโตเกี่ยวกับสาวซุกกะใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะเฮือนเฮือนเฮานี่กะบ่บ่เน่นบ่บเน่บเนบ่หนาเวลานอนกะสีะได้เอาประตู ที่เม่เพื่อนเทศไว้เอาไปปุ๊บคันใดอืมแล้วก็เอาแนวนักๆเอาไปว่างใส่เวลากลางคืนก็มีเสียงก็ลอกก๊อกแก๊กหรือว่าหมาเห่าเมย์เพื่อนก็กติลุกขึ้นมาเพราะว่าแบบเฮื่อนบนเนนหนากลางคืนแหละเฮาย่านแบบมีคนขึ้นมานะพี่น้องก็เลยเอาประตูมาปิดไว้มองคนะันใด้นะบันไดทางขึ้นนั้นเงือนนี้เนะาะเงือนไม้เฮากับอยู่กับเม่สามคนมาแล้วแหละ ตัวเกียวเราได้ไปทำงานอยู่ไทยเนาะเพื่อมาส่งตัวเองเฮียนจบมอเจ็ดนงกค็คิดฮอดคิดฮอดตัวเกียวเพราะว่าเฮาก็เคยอยู่กันมาสามคนแลยผ่านมีอีกคนหนึ่งจากประเทศเวียวก็รอคอยเมื่อที่ตัวเกียวสิดกับมาก็รู้สึกดีใจถึงว่าตัวเกียวกับบมีโทรศัพท์เพิ่นกับไปหาเงินซื้อโทรศัพท์เฮาก็ดีใจเนาะดีใจลำเอื้อยและก็สศ้าซุกกะ เตียมว่าสีไปเฮ็ดพาสป,ปอร์ตสีไปไทยและกะช่วงนั้นนะเป็นช่วงโควิดเนาะช่วงโควิดเพื่อนก็นเลยบบได้ไปเฮาก็เลยมาปรึกษากันว่าตัวเกี่ยวพอซิมีโทรศัพท์เฮาก็เลยว่ามาเฮ็ด o u t u b e บที่ผ่านมาเฮาก็ได้เฮ็ดมาปีหนึ่งกับตัวเกี่ยวเนาะกับ่บผ่านบบผ่านแล้วเฮาก็รู้สึกท้อเงินกับ,บ่บคอยมีเติมบัตรเติมเบอร์เฮาบ่บมีเงินแล้วเฮาก็ว่าว่า เขาว่าก็ตัวเกียวว่าเขาบ่มีเงินเติมบัตรเขาจะเฮ็ดแนวใดดีเนาะเขาก็เลยยุดไปในส่วนนั้นเมนเพราะเงินเติมบัตรก็บบมีตัวเกียวก็ไปซื้ออันข้าวหนมมาก้อนหนึ่งแล้วเขากินน้ำกันแล้วเขาก็บ้ากันว่าเขาฮ็ดจังใดเนาะสีห้อันสีไ้เขามีนวอยู่น้ำกินบ่ตองอึดหิวแบ่ว่าจังมีเงินมาซื้อน้ำกินชูข้าวพุ่กินนะพี่น้องน้ำแบบบ่ต้องต้มนะน้ำที่่นขายเป็นตุกเนาะแล้วก็มีเงินมาซื้อของอยู่ของกินมาไว้ในตู้เย็น แม่ว่าไว้เห็ดอยู่แบบสู้ครอบครัวกินนะพี่น้องหลังจากที่ขึ้นมาเห็ดหน้าขึ้นมาจะเห็ดหน้าเมืเม่อยๆนะก็อยากแบบว่ามีผลไม้แตงโมบอ่อมีมีเนื้อหมูม,มีไข่มีแบบว่ามาม่าเอาไว้ต้มกินนะนะอตอนนั้นก็นสึกท้อแท้หลายเนาะเพราะว่าเฮากะเพื่อสิผ่านมาฮอดจุดนี้ได้กับ่านอีกอย่างหลายอย่างพี่น้องเลยคนที่เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นก็อาจจะเห็นคลิปเฮาในตอนที่เฮา อันมีชีวิตท,ที่ว่าด,ดีขึ้นแล้วนะกา<ะ>รการยังให้เพื่อนย้อนกลับไปเบิ่งคลิปแต่ก่อนเนาะพี่น้องเอฟซีที่เพื่อนเบิ่งมาตั้งแต่ก่อนเพื่อนกะสีฮู้ว่าเขาผ่านอีหยังมากกันไลายพี่น้องาาเอง่็น,น,นตุตเกียวอะเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าตัวเองนะพี่น้องคลิปอันแต่ก่อนๆพูนะรู้สึกสงสารตัวเองอแบบจ้อยแล้วก็พร้อมเฮ้งตะกี้เนาะเมียว่าก็พร้อมคือการแบบแบบ น่าสงสารนะเปนคนคือแบบขาดสารอาหารนะพี่น้องแบบก<ช><น>ินอาหารบวบห้ามู่แล้วก็คือแบบขาดสารอาหารขาดโปรตีน,นเนาะเบิ่งคนนะสงสารตัวเองแล้วก็ไปเบิ่งคลิปอนนันเราประสบการณ์ไปทํางานอยู่ไทยกันน้าตาลไหลพี่น้องเนาะแล้วก็หลายๆคนกับหูจักน้องโตเกียวนอนคลิปอนนันเราประสบการณ์ไปทํางานอยู่ไทยอะพี่น้องน่แนแล้วตะกี้น้องน้อยเป็นคนที่บปบปากอเว้า อันมีปัญหาอีหยังมีเรื่องอีหยังหรือว่าอยากกินอีหยังนงน้อยกับโบเคยเบ้าให้เอื้อยฟังเนาะนงน้อยเป็นคนที่แบบบอเห็นนันบอเห็นโลกกว้างนะพี่น้องโบเคยไปนั่นไปนี่แบบบอได้ไปใส่เลยเนาะแต่กี้ตอนที่เฮายัางไม่เ u ยยูทูบเฮาเฮาสามคนนี้ได้อยู่แต่ให้แต่หน้าไปหาฟื้นหาหลัวามาไว้ดัง้วกะผ้ากันต้มน้ำ้วกะตองเข้าตู้เย็น เพื่อนกะเห็นเฮาแบบว่าจอยพร้อมเพื่อนกะสนับสนุนเนาะพี่น้องและะ้วก็จะให้เฮานนะมีชีวิตท,ที่ดีขึ้นแบบว่าพ f เอซเพื่นอนฝากยังเนื้ออยู่เนื้อกินเสื้อผ้าบ่ยังมาให้นะเพื่อนก็อยากเห็นเฮานะดีขึ้นเนาะเฮากะพยายามแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยจากเล็กจากน้อยเนาะแบบว่าในการแต่งตัวเฮ็ดทรงผมแต่งหน้าเฮากะอยากมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเนาะ เฮากะใหญ่ขึ้นนับมือพี่น้องโบแมนแด้ว่าเพิ่นกะสิบ้าเนาะแบบว่า,วา,แบบวาฝากเครื่องของให้แล้วอยู่นกินเสื้อผ้ายัางให้กะคือโบเห็นแบบมีการเปลี่ยน,ปนแปลงอนะคือแบบยังอยู่ซ้ำเก้าฮานะ่าเพิ่นกสิบ๊ดีใจไปไดาเนาะอันนี้แบบเพื่อนสนับสนุนมากเฮากะแปบลบว่าเอามาพัฒนาตัวเองพัฒนาครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเน้องพี่น้องแมเนเฮาไปเที่ยวไทยเฮ้ากะ บได้ไปไก่เนาะพี่น้องไปแต่ว่างนครพนมนี่อะไรก็ไปมุกดาหารคือท,ที่ไปไก่เขาก็โบ,บได้มีงบหลายปานนั้นนะพี่น้อง mm hmm. เพราะว่าเขากะสร้างบ้านแน่แล้ไรก็เติมบัตรโหลดคลิปเน่พี่น้องเลยเพราะว่าคลิปยงอันเน็ตยู่ประเทศล่ากะแพงเนาะ mm hmm. ตั้งแต่มีดามามากะเงินโฆษณากะลดลงพี่น้อง เฮ้าก็รู้สึกท้อเนาะท้อแท้เพราะว่าจากแต่ก่อนกะพ่อแต่ได้ไซ้ได้จ่ายแบบในครอบครัวเอามาสร้างบ้านแน่ซื้อน้ํากินจ่ายค่าน้ําค่าไฟเนาะพี่น้องแล้วก็ซื้ออาหารมาแบบไวินใ,ในครอบครัวเฮากับพ่อได้ไซ้ได้จ่ายวันนี้เฮ้าก็ได้หักผลกระทบจากดราม่านี้หลายพอสมควรพี่น้องแมบบ้ว่าเพิ่อว,ว่าเฮากินหรูยุ่แพงแลไรเผิ่นก็เลยบุอยักเบิ่งโฆษณาให้เนาะกต บางทีเพื่อนอาจจะคิดว่าเฮ้านะ่ะบได้หักผลกระทบแต่เฮาก็ได้หักผลกระทบหลายพี่น้องคือตอนนี้นะ่ะขาเงินล่าแห้งแบบแห้งขาเงินบาทแห้งสูงและเอยียรงกับแพงขึ้นก็เก่าหลายเนาะแพงขึ้นก็เก่าหลายค่าใช้จ่ายกับลายขึ้นก็เก่าพี่น้องซื้ออยียรงกับแพงนอกไปแบบไปตลาดแบบนอยอีเดียวบได้ซื้ออียร์ยาลายนะเบิร์ตแล้วสองแสนสองแสนเป็นเงินบาทกับประมาณ 400 400ซื้อหน่อยหนึ่งนี่กับเบิร์ดหลายแล้วพี่น้องอี่ยงกระแพงเนาะบวกว่าสิเป็นน้ำมันน้ำมันมอเตอร์ไซค์นี่พี่น้องเวลาเขาไปถ่ายคลิปถ่ายอย่างเขาก็ต้องได้ใส่น้ำมันแล้วก็ได้ไปว่าซื้อหันซื้อนี่แหละพี่น้องแต่เขากพยายามประหยัดเวลาเขาไปหันไปนี่กับโบเบลัสไปลินไปเที่ยวอย่างเดียวเนาะคือแบบเขาไปถ่ายคลิปแล้วก็แบบ ออกนอกสถานที่เน่อะไรพี่น้องมันก็นต้องได้ใช้เงินเนาะอย่างที่โอู้หกันว่าครอบครัวเฮากบเห็ดยูทูบมีสองสองน่ะถ้างเฮาถ่ายถ่ายน้ำเพื่อน,น้ำซานน้ำครอบน้ำครัวหลายกับมันจะซ้ำกันเพิ่นกับว่าเพิ่นกับบอกเฮากบพยายามทามีโอกาสเฮาก็ออกนอกสถานที่อะไรก็ให้สาวซุกไทยเฮากบออกสถานที่แน่แล้วก็ไปบอนนั่นบอนนี้เน่ เข้ากันยังโบได้เคยไปบ่อนไลยไกลๆดอกพี่น้องมีแต่ไปแบบแถวละแวกไกลๆเลยเฮากันยังบบมีงบประมาณหลายพ่อสิไปแบบบ่อนไกลๆกันนะเฮากับแบบว่ายังมีภาระหลายเนาะในการแบบสร้างบ้านแน่แล้วก็ใช้จ่ายภายในครอบครัวเนี่ยนะพี่น้องเข้าก็ยังแบบมีค่าใช้จ่ายลายอยู่เข้าก็นระมัดระวังอยู่ในการใช้จ่ายเนาะกัสิมีประมาณนี้แหละพี่น้องที่เฮาอยากออกมา มาตอบคอมเมนต์พี่น้องเอซเนาะล้วก็มีพี่น้อง FC เอฟซีผนเข้าใจก็มีหลายเนาะล้วก็อยากขอให้พี่น้องเอซอย่าขามโฆษณาเดอ้อเฮาก็สิได,ได้มีกําลังใจต่อไปเนะาะแ้ะก็สิได้แบบว่าพอมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวล้วก็มาแบบมีเงินเติมเน็ตลงคลิปหะละพี่น้องคือแบบว่าช่วงนี้หะรู้สึกว่าแบบค่าเงินมัน มันบวสมดุลน,นะนะมันบวคือเก้าค่ะเงินบาทสูงอียางกระแพงอินเทอร์เน็ตกระแพงนะพี่น้องหูณซึกว่าเนาะในการโหลดคลิปนี้เบิร์ดลายพี่น้องเลยมันเปลืองเนะาะคาชิบเบ้าแลวกันนั่นแล้ว,ลวสำหรับคลิปนี้น้องตุกเกี่ยวกะต้องขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้ก่อนเนะาะจังใดก็ต้องขอขอบุญขอบคุณเนาะทั้งผู้ที่บาเพิ่นให้กำลังใจแล้วก็ผู้ที่เพิ่นเข้าใจครอบพวัวน้องตุกเกี่ยวเนาะพี่น้องโดยแบบว่า เรื่องบางเรื่องเอากับบสามารถแบบว่าเว้าอีย่างายได้นะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปมาเพียงสํำนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอบ,บุญขอบคุณหลายๆลิปี่บอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสน,นุนครอบครัวสาวรล่าไซโนโฟแฟมิลี่เนาะพี่น้องสบายดีด